เดิมทีพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของผืนนา และก็ล้อมรอบด้วยภูเขาเขาเรียกว่าต้นมะปรางกับพื้นนา กลายเป็นชื่อที่มาของว่าบันนังสตา บันนังแปลว่าพื้นนานะครับผม และก็สตาแปลว่า ต้นมะปราง บันนังสตานะครับเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ มีผลไม้ที่เป็นพืชหลัก และก็เป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะครับโดยเฉพาะที่รู้จักก็คือกล้วยหิน ทุเรียนลองกองนะครับเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้นะครับผมมีทุกอย่าง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยกำลังจะบอกว่า มันเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของคนในพื้นที่ แต่สิ่งที่น่าเสียดายคนในทั่วประเทศทั้งหมดรู้จักบันนังสตาเป็นพื้นที่สีแดงทำให้ทางกลุ่มเองรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนคำเหล่านี้ ในทางโพสิทีฟมากขึ้น แต่อัลฮัมดุลิลละห์โชคดีมากนะครับที่เราได้มีโอกาสจากสสย.มานะครับผมมาจับตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ เรามีเครือข่ายเรามีทีมเรามีเยาวชนอยู่แล้วพอมีโครงการนี้ขึ้นมาปุ๊บทำให้เราเนี่ยเกิดการรวมตัวง่ายขึ้นและก็เร็วขึ้น เมื่อได้ลงสู่ชุมชนเลยแหละสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าปกติเขาก็เคยผ่านนั่นแหละทางนั้นเขาก็เคยผ่านนั่นแหละมุมนั้นมุมนี้ในหมู่บ้านของตัวเองในเมืองที่ตัวเองอยู่กลายเป็นว่าเฮ้ยมันมีกลายเป็นสตอรี่เยอะแยะมากมายเลยที่แบบว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เคยรู้แล้วน้องๆเด็กๆที่เป็นตัวเล็กๆระดับประถมมัธยมเนี่ยจะรู้ได้ยังไงถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้มีพื้นที่ตรงนี้ให้กับพวกเขาได้ลงพื้นที่กันนะครับผม
ในสมัยเนี้ยบางคนไม่รู้ว่าแบบ คนก่อนเนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไงเราก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็ไปสัมภาษณ์ คุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้รู้ชีวิตบริบทก่อนๆของคนในพื้นที่ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรียนรู้ข้อมูลเพียงอย่างเดียวแต่เราจะมีกิจกรรมอบรมการรู้เท่าทันสื่อบูรณาการอิสลามด้วยเพราะว่าสื่อทั่วไปที่เราบริโภคเนี่ยมันจะมีเป้าหมายในการที่จะทำสื่ออะไรบางอย่างจะต้องมีว่าเอ้ยพอดูแล้วเราจะรู้สึกยังไง ดูแล้วจะทำให้เราเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้ก็เรียกว่ารู้เท่าทันสื่อและก็อิสลามได้บอกเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อการบริโภคสื่อนี้ยังไงบ้างยังมีอีกหนึ่งเครื่องมือครับแล้วก็อาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญนั่นคือว่าขั้นตอนในการจัดทำสารคดีสั้นกลายว่าเป็นเครื่องมืออีกรอบหนึ่งครับในการสกรีนข้อมูลอะไรบางอย่าง หลังจากที่น้องๆได้รู้เครื่องมือในการลงชุมชน มีเครื่องมือในการที่จะทำวิดีโอนะครับผมเราก็จะมีพื้นที่ให้กับน้องๆได้มีพื้นที่ในการแสดงออก เพราะพื้นที่ตรงนี้สำคัญมาก แล้วก็บวกกับที่บ้านเราแล้วก็ในพื้นที่เองเนี่ยไม่ค่อยได้มีพื้นที่ตรงนี้
เตรียมพบกับงาน เนสตาสตอรี่บันนังสตานี้มีเรื่องราวที่จะหยิบยกนานาเรื่องราวของบันนังสตานำมาบอกเล่าผ่านภาพถ่าย นิทรรศการ เวทีเสวนา บรรยายธรรม และกิจกรรมสร้างสรรค์อีกมากมาย ที่จะให้ทุกท่านได้เดินมาชม ชิมช็อป และสัมผัสบรรยากาศใจกลางเมืองบันนังสตา ศุกร์และเสาร์
พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเยาวชนสำหรับเด็กและเยาวชนเนี่ยไม่ค่อยได้มีนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่อื่นๆในทั่วประเทศนะครับผมเราก็เลยอยากจะมีพื้นที่ตรงนี้เพื่อให้เห็นว่าเราเนี่ยก็มีศักยภาพนะเราก็มีของนะเราก็มีอะไรบางอย่างที่อยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่านี่คือบันนังสตานี่คือบ้านเรานี่คือบ้านเกิดเมืองนอนของเรา
พอได้มาทำกิจกรรมก็ ซึ่งตัวหนูเองก็รู้สึกภูมิใจมาก แล้วก็รู้สึกอยาก ขอบคุณทุกๆคนมากที่ให้ความร่วมมือให้งานนี้เนี่ยได้สำเร็จขึ้นมาค่ะ ก็ดีใจที่ทุกคนได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้มาเห็นของแบบบันนังสตาก่อน
เป็นครั้งแรกที่น้องๆเขาจัด ก็ดีใจ นะครับเพราะ มันไม่เคยมีเพราะจะจัดมันยากนะถ้าเป็นหน่วยงานเขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ นะครับก็มีน้องๆเขาทำก็ เป็นจุดประกายให้กับคนรุ่นหลังอีกรุ่นหนึ่ง นะได้ ดีใจครับที่น้องๆเขาให้ความสำคัญ
และทรงต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์เถิดเพราะว่าพวกเจ้าจะได้รับความสำเร็จ